สวัสดีครับ ผม Goro จาก Let's Bike ครับ วันนี้จะมา review เจ้าตัวนี้ครับ Trek Madone Trek Madone คืออะไรครับ Trek เนี่ยแบ่งรถออกเป็นสาม category หลักๆ แบบชัดเจนนะครับ เพื่อให้คนเลือกใช้ได้ตามการใช้งานของแต่ละคน category ที่ หนึ่ง คือรถสาย all round ครับ all round จะเป็นรถที่เน้นน้ำหนักเบานะครับ ขี่ได้ทั้งขึ้นเขาแล้วก็ทางเรียบก็ทำได้ดี เรียกว่าได้ทุกรูปแบบถนนนะครับ ของ Trek รถตระกูล All Round ก็คือ eMunda นะครับ แล้วก็ category ที่ สอง คือสาย Endurance คือรถที่เน้นขี่ไกลๆนะครับ เน้นความสบายเป็นหลัก แล้วก็มีการซับแรงกระแทกที่ดีสำหรับ Trek ก็คือ Domane ครับ และ category ที่ สาม ครับ เป็น category ที่เป็นจุดเด่นอันนึงเลยของ Trek นะครับ นั่นก็คือรถสาย Aero ครับ เจ้า Madone คันนี้ครับ สาย Aero ก็แน่นอนเป็นรถที่เน้นความ Aerodynamic นะครับ ตัดลมได้ดี เน้นขี่ทางเรียบ มีความ stiff สูง แล้วก็ทำความเร็วได้ดีที่สุดในสามตระกูลนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเจ้าตัวนี้ครับ Trek Madone นะครับ เราจะมาดูกันว่า Trek Madone ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีจุดเด่นจุดดีและมีลักษณะยังไงบ้างครับ มาเริ่มจากตัวเฟรมก่อนครับ ตัวเฟรมเนี่ยมองชัดเจนเลยครับ แวบแรกสำหรับคนที่รู้จักจักรยานมาเนี่ยจะรู้เลยว่ารถตัวนี้เป็นรถสาย aero นะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้เล่นจักรยานนะครับ เห็นแวบแรกก็จะรู้สึกว่าเอ้ยรถคันนี้มันมีความแตกต่างนะ ท่อมันค่อนข้างใหญ่ครับ เพราะว่ามันคือความ aero ครับ Trek ใช้การออกแบบท่อที่เรียกว่า Kammtail Profile นะครับ คือลักษณะการออกแบบท่อรูปวงรีปลายตัดนะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบที่ใช้ในอากาศยานทั้งปีกเครื่องบิน ซึ่งการออกแบบแบบนี้จะเป็นการออกแบบที่เพิ่มความ aerodynamic ให้กับพื้นผิวมากที่สุดนะครับ โดย Trek เนี่ยใช้ทั้งในส่วนของท่อล่างนะครับ ท่อนั่ง แม้กระทั่งตะเกียบ seat stay chain stay ด้วยนะครับ จุดเด่นหลักอันนึงเลยครับของเฟรมตระกูล Madone ก็คือเรื่องของตัว ไอ เอส โอ Speed นะครับ ไอ เอส โอ Speed คือระบบซับแรงกระเทือน Trek ออกแบบมาครั้งแรกเนี่ยใส่กับรถ Domane นะครับ หลักการของ ไอ เอส โอ Speed ก็คือ Trek ออกแบบให้ท่อนั่งและท่อนอนเนี่ยเป็นคาร์บอนที่เป็นคนละชิ้นกันแยกกันนะครับ และมีจุดเชื่อมต่อที่เป็นลูกยาง แล้วก็ตัวล็อกต่างๆ อยู่บริเวณนี้นะครับทำให้ตัวท่อนั่งและท่อนอนเนี่ยเป็นอิสระจากการสามารถให้ตัวได้นะครับ ตัว ไอ เอส โอ Speed ที่อยู่ใน Trek Madone สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็น generation ที่ สอง แล้วครับ สามารถปรับความแข็งอ่อนได้เองนะครับ นั่นก็คือสามารถตั้งให้แข็งมากนะครับ ในกรณีที่คนที่ชอบความ stiff นะครับ อยากจะขี่ทำความเร็วถนนที่เรียบไม่ได้ขรุขระก็ตั้งให้แข็งมากไว้ ในขณะเดียวกันก็สามารถตั้งให้ on ในเวลาที่เราจะไปลุยทางขรุขระนะครับ ซึ่ง ไอ เอส โอ Speed เนี่ยครับเป็นจุดเด่นของ Madone แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้รถ Aerodynamic ตัวนี้แตกต่างจากรถตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็หลายๆคนบอกว่าเป็นรถที่พุ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังขี่สบาย ไม่ล้าขี่ไกลๆได้นะครับ ในส่วนของตัวเฟรมครับ Madone จะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นหลักๆก็คือ Madone เอส แอล อาร์ แล้วก็ Madone เอส แอล นะครับ ในตัวนี้ Madone เอส แอล เจ็ด เนี่ยจะได้เฟรมที่เป็น โอ ซี แอล วี ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ใน Madone เอส แอล อาร์ เนี่ยจะเป็น โอ ซี แอล วี แปดร้อย โอ ซี แอล วี คืออะไรครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ แต่ละแบรนด์เนี่ยจักรยานแต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีการออกแบบคาร์บอนที่แตกต่างกันนะครับ เรียกว่ามีการออกแบบคาร์บอนนะครับ การขึ้น layer แล้วก็การใช้เรซินสูตรต่างๆเนี่ยแตกต่างกันไปของ Trek จะใช้ชื่อที่เรียกว่า โอ ซี แอล วี นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยของ Trek เนี่ยตัวสูงสุดของเขาคือ โอ ซี แอล วี แปดร้อย นะครับ ก็คือจะอยู่ใน Madone เอส แอล อาร์ แล้วก็ โอ ซี แอล วี ห้าร้อย จะอยู่ในตัว Madone เอส แอล โอ ซี แอล วี แปดร้อย เนี่ยก็จะน้ำหนักเบากว่านะครับ stiff กว่า ในเรื่องขององศาเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ Trek เอส แอล อาร์ กับ Trek เอส แอล เนี่ยจะเป็นองศาตัวเดียวกัน ต่างกันแค่เกรดของคาร์บอนครับ เฟรมตัวนี้ใช้กระโหลก ที สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นกระโหลกแบบเกลียว รุ่นก่อนบางตัวเนี่ยมีปัญหาเรื่องกระโหลก พอใช้ไปนานๆแล้วที่เป็นกระโหลกแบบ press fit นะครับ หลวมนะครับ มีอาการหลวมแล้วก็เกิดเสียงขึ้น ตัวนี้ Trek เลยกลับมาใช้เป็นกระโหลกเกลียว ที สี่สิบเจ็ด ครับ Madone เนี่ยได้มีการออกแบบเฟรมที่มีรายละเอียดค่อนข้างดี เช่นตัวระบบที่เขาเรียกว่า ทรี เอส Chain Keeper นะครับ ก็เป็นตัวกันโซ่ตกนั่นแหละ ถ้าเรียกง่ายๆ ตัวกันโซ่ตกที่เขาออกแบบมันเฉพาะให้มันมีความ aero สูง พร้อมกับทั้งมีตัว Dual Tap นะครับ ระบบ Dual Tap ซึ่งเป็นระบบการซ่อนเซ็นเซอร์ของไมล์ตระกูลพวก Bontrager นะครับทำให้เพิ่มความ aero คือพูดง่ายๆว่าทุกๆอย่างในรถคันนี้เพื่อความ aerodynamic ครับผม การตั้งชื่อเสือหมอบของ Trek เนี่ยจะมีเริ่มจากชื่อรุ่นนะครับ ก็คือ Madone แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นลำดับขั้นของเฟรมก็คือ เอส แอล หรือ เอส แอล อาร์ นะครับ แล้วก็ตามท้ายด้วยตัวเลขที่จะระบุว่าเป็นลำดับขั้นของชุดขับ แล้วก็อะไหล่ต่างๆเนี่ยตัวไหน ในส่วนของชุดขับครับ Trek Madone เอส แอล เจ็ด ตัวนี้จะได้ชุดขับ Ultegra ดี ไอ ทู สิบสอง Speed นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด อาร์ แปดพันหนึ่ง นะครับ Trek Madone ปีนี้จะทำมาแต่ดิสเบรกนะครับ ไม่มีริมเบรกแล้วนะครับ ส่วนใน Madone เอส แอล หก ครับ จะได้ชุดขับ Ultegra อาร์ แปดพัน นะครับ สิบเอ็ด speed ในส่วนของล้อครับ ตัว Madone เอส แอล เจ็ด เนี่ยจะได้ล้อ Bontrager Aeolus Pro ไฟว์ นะครับล้อตัวนี้เป็น Tubeless Ready มาอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่าคุณสามารถใส่ยาง Tubeless แล้วก็ไม่ต้องใช้ยางในใส่กาวได้เลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่ ง่ายนะครับในการใช้งานดี ในส่วนของ Hand Stem หลักอานครับ ในตระกูล เอส แอล ครับ Hand Stem จะให้ตัวที่ไม่ใช่ Integrate แบบชิ้นเดียว แล้วก็เป็นแบบซ่อนสายหมด มานะครับ แต่จะเป็น Hand ของ Bontrager Elite Aero นะครับ แล้วก็ Stem เนี่ยจะเป็น Stem ของ Bontrager ตัวที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่าสายเนี่ยจะเข้าด้านล่าง ส่วนตัวเนี่ยผมชอบระบบที่เป็น Hand และ Stem แบบนี้มากกว่าที่จะเป็นแบบ Aero ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราสามารถใช้ Hand Stem ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ซึ่ง Hand Stem Aero ของ Trek เนี่ยเอาจริงๆไม่ได้เบานะครับ ตัวที่เป็น Integrate นะครับ แล้วก็เป็นเฉพาะของเขาเนี่ยไม่ได้เบามากนะครับ แต่ว่าโอเคมันสวยแหละ มีความ Aero นะฮะซ่อนสายหมด แต่สำหรับตัวนี้มันข้อดีของมันคือเราสามารถเลือก stem อะไรก็ได้นะครับแฮนด์อะไรก็ได้ของยี่ห้ออื่นได้ น้ำหนักเบานะครับ ส่วนการซ่อนสายเนี่ยครับก็ไม่ได้ว่าโชว์สายจนน่าเกลียดนะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บสายดีๆเนี่ยก็แทบจะมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยผมชอบที่จะได้ แฮนด์ stem ชุดนี้มากกว่านะครับ หลักอานครับ หลักอานของ Trek Madone เนี่ยจะเป็นหลักอานแบบสวมนะครับ ทรง aero ต้องใช้ของเขาเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัว Madone เนี่ยจะมีหลักอานให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ก็คือ สั้น ยาว แล้วก็ตรงกับเยื้อง ต้องเลือกขนาดที่เหมาะสมให้ดีๆ เบาะครับ เบาะ Trek Madone ตัวนี้ให้เบาะ Bontrager Aeolus Comp ซึ่งก็จริงๆแล้วเป็นเบาะที่ค่อนข้าง นั่งได้ดีนะนะครับ คนส่วนใหญ่นั่งได้ แต่ก็อย่างที่เรารู้กันครับ ก็ไม่ได้ทุกคนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของแต่ละคนแล้วครับ ที่จะต้องได้ทดลองแล้วก็ดูว่าเหมาะกับตัวเองไหม สำหรับคนที่มองหารถ aero ที่ น่าจะเป็นตัวจบได้สำหรับหลายๆคนก็ Madone เนี่ยครับเป็นตัวหนึ่งเลยที่น่าสนใจนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยผู้นำเข้านำเข้ามาเป็น Complete Bike สองรุ่นก็คือ เอส แอล หก และ เอส แอล เจ็ด นะครับ ตัว เอส แอล อาร์ เนี่ยไม่ได้มีนำเข้ามาแล้วก็น่าเสียดายมากที่ตอนนี้ ในเว็บของ Trek ต่างประเทศเองก็ไม่สามารถสั่งตัว Project One ที่เป็น เอส แอล อาร์ ได้แล้วนะครับ จะเห็นว่าตัว Madone เนี่ยราคาไม่ได้ถูกเลยนะครับ ค่อนข้างมีราคาสูง แต่ว่าถามว่าทำไมถึงราคาสูง แน่นอนเป็นเรื่องของการออกแบบ ทุกอย่างที่พูดมาตั้งแต่ต้นนะครับ ตัวเฟรมที่มีการออกแบบอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ การทำ Research and Development หรือ อาร์ แอนด์ ดี นะครับของเขาเนี่ย มีความลงลึกที่รู้ใจผู้ใช้งาน แล้วก็ทำรถออกมาได้ละเอียดมากๆนะครับ ตรงนี้เป็นมูลค่าที่ทำให้ตัว Madone ตัวนี้ มีมูลค่าที่สูง จากประสบการณ์ส่วนตัวเองนะครับ ทั้งลูกค้าแล้วก็เพื่อนที่ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ ผลตอบรับแล้วก็ review ที่ค่อนข้างดีเลย หลายๆ คนชอบนะครับ เป็นตัวจบรถ aero แล้วก็จะเรียกได้ว่าเป็นรถ all round เลยก็ได้ นะครับ ค่อนข้างดีเลย เพราะฉะนั้นครับใครที่มองหารถ aero ดีๆ สักตัวเนี่ย Madone ตัวนี้ครับ เป็น option ที่น่าสนใจเลยครับ ถ้าเกิดว่าสนใจรถตัวนี้นะครับ เรามีช่องทางติดตามของ Let's Bike เนี่ยหลายช่องทางทั้งเพจ ทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็ Line แอดด้วย แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกด subscribe นะครับ ติดตามเราจะเอารถตัวไหนมา review แล้วก็จะเอาเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับจักรยานดีๆเนี่ยมาพูดคุยกันอีก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ